บทอาฏานาฏิยปริตร ภาษาไทย ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้มีจักษุ ผู้มีพระสิริมงคล ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวงทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้า ผู้ชำระกิเลสสิ้นแล้วผู้มีตบะ ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทพุทธเจ้า ผู้ย่ำยีมารและเสนามาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้า ผู้ลอยบาปแล้ว ผู้มีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสะพุทธเจ้า ผู้เป็นศากยบุตร ผู้มีพระสิริ ผู้แสดงธรรมเพื่อบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดในโลก ผู้ดับกิเลสได้แล้ว รู้แจ้งธรรมตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้ไม่กล่าวร้าย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้านอบน้อมพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพระโคดม ผู้ทรงเกื้อกูลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และข้อปฏิบัติ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ ซึ่งได้อุบัติแล้ว คือ พระตัณหังกร ผู้กล้าหาญ พระเมธังกร ผู้มียศใหญ่ พระสรณังกร ผู้เกื้อกูลแก่โลก พระทีปังกร ผู้มีปัญญาอันรุ่งเรือง พระโกณฑัญญะ ผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน พระมังคละ ผู้เป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมนะ ผู้มีพระหทัยงาม พระเรวตะ ผู้เพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ พระอโนมทัสสี ผู้สูงสุดในหมู่ชน พระปทุมะ ผู้ทำโลกให้สว่าง พระนารทะ ผู้เป็นสารถีประเสริฐ พระปทุมุตตระ ผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ พระสุเมธะ ผู้หาบุคคลเปรียบมิได้ พระสุชาตะ ผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวง พระปิยทัสสี ผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน พระอัฏฐทัสสี ผู้มีพระกรุณา พระธรรมทัสสี ผู้บรรเทาความมืด พระสิทธัตถะ ผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลก พระติสสะ ผู้ประเสริฐกว่าจอมปราชญ์ทั้งหลาย พระปุสสะ ผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ พระวิปัสสี ผู้หาที่เปรียบมิได้ พระสิกขี ผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ พระเวสสภู ผู้ประทานความสุข พระกกุสันทะ ผู้นำสัตว์ออกจากเครื่องกันดาร คือกิเลส พระโกนาคมนะ ผู้หักเสียซึ่งข้าศึก คือกิเลส พระกัสสปะ ผู้สมบูรณ์ด้วยพระสิริ พระโคตมะ ผู้ประเสริฐกว่าหมู่ศากยราช พระพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดี เหล่าอื่นก็ดี มีจำนวนหลายร้อยโกฏ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เสมอเหมือนกันหมด โดยไม่มีใครเทียบ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นล้วนมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ประกอบด้วยกำลังแห่งญาณสิบประการ ประกอบด้วยญาณแห่งความแกล้วกล้า พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ตรัสรู้ประเสริฐ เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งฐานะอันสูงสุด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นทรงบรรลือสีหนาท ปราศจากความสะทกสะท้านในท่ามกลางบริษัททั้งหลาย ทรงแสดงธรรมจักรอันประเสริฐที่ใครๆในโลกไม่สามารถกล่าวคัดค้านได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นทรงเป็นผู้นำ ทรงประกอบไปด้วยพุทธธรรม สิบแปด ประการ และทรงประกอบไปด้วยพระลักษณะ สามสิบสอง ประการ เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งอนุพยัญชนะ แปดสิบ ทรงมีพระรัศมีอันงามด้วยพระรัศมีอันมีมณฑลข้างละวา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นล้วนเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนเป็นพระสัพพัญญู ล้วนเป็นพระขีณาสพ ผู้ชนะ มีพระรัศมีมาก มีพระเดชมาก มีพระปัญญามาก มีพระกำลังมาก มีพระกรุณามาก เป็นนักปราชญ์ นำสุขมาเพื่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นเกาะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย เป็นที่ต้านทาน และเป็นที่เร้นของสัตว์ เป็นคติ เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นที่ยินดีมาก เป็นที่ระลึก และทรงแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อมนุษยโลกกับเทวโลก พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นเบื้องหน้าของสัตว์ ข้าพเจ้าขอวันทาพระบาทของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเสียงเกล้า และขอวันทาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ผู้เป็นบุรุษอันสูงสุด ผู้เป็นพระตถาคตด้วยวาจาและใจทีเดียว ในที่นอนด้วย ในที่นั่งด้วย ในที่ยืนด้วย แม้ในที่เดินด้วย ด้วยคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้าผู้กระทำความระงับ จงรักษาข้าพเจ้าด้วยความสุขในกาลทุกเมื่อ ข้าพเจ้าผู้อันคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเหล่านั้นรักษาแล้ว จงเป็นผู้ระงับ พ้นแล้วจากภัยทั้งปวง และพ้นแล้วจากโรคทั้งปวง เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง จงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วย ด้วยสัจจะ ด้วยศีล ด้วยกำลังแห่งขันติ และเมตตาของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น แม้คุณธรรมเหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข คนธรรพ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศบูรพา แม้คนธรรพ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข เทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศทักษิณ แม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข นาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศปัจฉิม แม้นาคเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศอุดร แม้ยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ท้าวทัตตรัตน์อยู่ประจำทิศบูรพา ท้าววิรุฬหกอยู่ประจำทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจฉิม ท้าวเวสสุวรรณอยู่ประจำทิศอุดร มหาราชทั้งสี่เหล่านั้นล้วนเป็นผู้มียศรักษาโลก แม้มหาราชเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข เทวดาและนาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากซึ่งสถิตอยู่ในอากาศก็ดี สถิตอยู่ที่ภาคพื้นดินก็ดี แม้เทวดาและนาคเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข จบอาตานาติยปริตร หากประกาศเพื่อผู้อื่น คำว่าข้าพเจ้าให้เปลี่ยนเป็นชื่อนามสกุลของผู้ที่ต้องการประกาศให้